อ่ะก็ มาถึงที่บ่อนะครับ ผมจอดรถไว้หน้าบ้านเนาะแล้วก็มาเอา น้ำเค็มนะครับ ลงไปแล้วถังนึงเนาะนี่ถังที่สองนะครับกำลังได้ครึ่งถังแล้วนี่เนาะ จะได้ครึ่งถังแล้วนะครับ ก็ต้อง ลงน้ำเค็มนะครับ เพราะว่าผมทำกักทำกกไว้แล้วเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ลงน้ำเค็มเนาะไม่รู้ว่าจะได้กุ้งตอนไหน ก็ ยังไม่กล้าเสี่ยงลงน้ำเค็มเมื่อเอากุ้งมาแล้วนะครับ ตอนนี้ตอนไปบ่ายๆนะครับ สักบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้นะครับเนี่ยน้ำเค็มเนาะ น้ำเค็มนี่ความเค็มเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนสั่งมานี่ มันเป็นหน้าแล้งเนาะนะครับ มันเป็นช่วงหนาวหนาวๆนะครับ ความเค็มนี่120นะครับ ผมว่าจะใส่แค่สัก2,000 ลิตรนะครับ ประมาณสองถังนี่เนาะนะครับ ในกกนะครับ ก็เอาน้ำเข้าอยู่นะครับ ไปแล้วถังหนึ่งนะครับ นี่ถังที่สองนะครับ ก็ ลองอยู่ว่างๆรอน้ำเต็มถังก็จะมาดู ว่ากุ้งเข้ายอไหมนะครับ ตอนนี้อากาศร้อนร้อนมากนะครับ 33 องศานะครับ อุณหภูมิในรถผมนะครับ ในรถยนต์ที่ขับมาเนาะ อุณหภูมิภายนอกนะครับ เดี๋ยวดูดิว่าอาหารหมดไหมแต่มีกุ้งกำกามอยู่สองสามตัวนะครับ FC ทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นกุ้งรุ่นพี่นะครับ กุ้งเนื้อเนาะ อ่ะก็ มีปูนู่นตัวหนึ่งเนาะแล้วก็กุ้งกำกามสี่ตัวให้ FC ดูเนี่ยเนาะเนี่ยครับ กุ้งขาวตัวนี้นี่ตัวนี้กุ้งขาวนะครับ FC เนี่ยตัวนี้กุ้งขาวนี่อาหารนะครับ อาหารยังเหลืออยู่หลายช้อนนะกับกุ้ง กำกามบ่อนี้ก็กระโดดปงแปงแปงก็หนึ่งสองสามสี่ตัวตัวนี้กล้ามทองนะครับนี่ เออหนีบมือ นะตัวนี้กล้ามทองตัวนี้กิ๊กโกนะครับ FC เห็นไหม ตัวเนี้ยกล้ามเขียวเนี่ยจิ๊กโกนะครับเขาจะโตประมาณเท่านั้นแหละนะครับไม่มากเนาะแต่ไอ้สองตัวเนี้ย ยังไม่รู้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับอาจจะเป็นกุ้งกระเทยก็เป็นไปได้นี่ด้วยนี่ด้วยนะครับอันนี้ไม่มีกล้ามเนาะเนี่ย มีกล้ามเพิ่งงอกมาเนี่ยกล้ามเขาจะหนีบ อันเนี้ยตัวผู้แน่นอนนะครับไอเนี้ยก็น่าจะเป็นตัวผู้แต่ว่ามันออกได้ทั้งสองอย่างนะครับ FC ทุกท่านนะก็เป็นกุ้งกระเทยก็ได้เนาะนะครับไอ้นู่นไอ้กิ๊กโกเนาะนุ่นปู อันนุ่นปูเนาะอาหารเหลือสักสามช้อนนะครับ อ่ะอันนี้คือ มาเอา ลงเหมือนเดิมนะครับ นี่คือในยอเนาะในยอที่ อยู่ติดกับ กกนะครับ กำลังเอาน้ำเค็มอยู่ก็เลยมายกยอดูเนาะนะครับ ด้านข้างนี่คือน้ำเค็มจะเต็มถังแล้ว เนี่ยครับจะเต็มถังแล้วนะครับ มาดูน้ำเค็มต่อเนาะเนี่ยนะครับ มันตะแคงแล้วก็กะว่าสัก2,000 ลิตรคร่าวๆเอาเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยางรถก็เริ่มมุบๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนปล่อยลงกันเลยเนาะนะครับกับปล่อยกุ้งกำกามกับกุ้งขาวปนกัน ผมเอากุ้งกำกามมา100,000นะครับ100,000ตัวกับ กุ้งขาวเจ๊ เจ๊ตุ้มนะเจ๊ตุ่มนะครับ 20,000นะครับ อ่ะ กำกามเนี่ยราคา 6,000 บาทนะครับ 100,000 ตัว ส่วนกุ้งขาวนี่ราคา 800 บาทนะครับ 20,000 ตัวพอดีเนาะแม่นอกด้วยแกให้แม่นอกมานะครับแกไม่ได้ให้แม่ไข่นะครับแม่ไข่ตัว4ตังค์นะครับแม่นอกตัว8ตังค์ถึง7ตังค์แล้วก็10ตังค์ด้วยนะครับ แก ใจดีนะครับไปชุดนี้แกให้แม่นอกมานะครับเอากับแกได้เหมือนกันเนาะนะครับ เปิดฝาก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะทำให้ถังบี้นะครับเปิดฝาแล้ว ก็ มาเปิดก๊อก ไปแล้วนะครับน้ำเค็ม ถังที่2นะครับ พอถังที่2แล้วผมก็ จะมาปิดไอ้นี่นะครับเนี่ย ยกขึ้นมัดอันนี้ให้น้ำ เค็มนะครับมันดันน้ำจืดออกนะครับทั้งสองฝั่งนู่นด้วยเนาะนะครับ ตรงนั้นด้วยนะครับเนี่ยนะครับ เนาะก็คือให้ น้ำเค็มมันดันน้ำจืดที่อยู่ข้างล่างออกไปนะครับไม่ให้กกมันตึงนะครับไม่ให้กกมันหักเนาะมันล้ม นะครับ พอมี น้ำเค็มเข้ามานะครับอย่างเงี้ยเนาะนะครับ มันจะมาดันน้ำจืดตรงนี้ออกนะครับพี่ทุกท่านนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ จะมาดันตรงริมนี้ออก ก็น้ำเค็มอยู่ข้างล่างนะครับน้ำจืดอยู่ข้างบนนะครับสองชั้นก็ไม่เหมือนกันเนาะนะครับ เดี๋ยวเราผมจะไปตีใบพัดนู่นนะครับคูโบต้าเนาะ ตีคนให้เหมือนกันแล้วก็เอาน้ำมาชิมดูนะครับผมไม่ต้องใช้กล้องนะครับผมชิมเอาก็รู้เนาะนะครับ ปริมาณทำให้กุ้งติดก็อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ2ถังเนาะเนี่ยประมาณความเค็ม120นะครับ ไม่มีน้ำฝนนะครับในนี้นะครับเพราะว่าในกกผมที่เก็บน้ำเค็มไว้มีหลังคาเนาะนะครับ ก็ประหยัดสุดผมก็ทำแบบนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับ ประหยัดสุดนะครับเอาให้ตัวรอดไปก่อนเนาะนะครับ โดยที่เรามีอุปกรณ์แล้วเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องหยุดเลี้ยงหรือไม่ต้องไปทำอาชีพอื่นนะครับก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่นะครับ เนี่ยมันเริ่มดันน้ำมาแล้วนะครับเนี่ยเนาะนะครับ ดันข้างในนู่นออกมานะครับ เขาจะเริ่มดันออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นการ ตีน้ำคนนะครับคนน้ำเค็มเนาะปิดนี่ก่อนนะครับปิดนี่แล้วก็ปิดนู่นด้วยนะครับแล้วก็ ตีน้ำเค็มให้คนเข้ากันเนาะว่าความเค็มมันได้ไหมนะครับอันนี้ผมหว่านปูนไปนะครับเนาะหว่านปูนโดโลไมต์แคลเซียมไปให้ปรับสภาพน้ำไปในตัวนะครับ ไม่ได้รองน้ำนะครับผมเอากุ้งมาปล่อยเลยนะครับ ไม่ต้องรองน้ำนะครับคือมีน้ำเค็มเนี่ยกุ้งอยู่แน่นอนนะครับตอนนี้กุ้งอยู่ในรถอยู่นะครับ มาเนี่ยนะครับก็ ผมตีน้ำแล้วน้ำมันก็จะวนมานะครับ นี่เนาะน้ำเขาจะวนมาด้านเดียววนมาด้านนี้นะครับวนมานี่ ก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับให้ออกจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็มาดูน้ำเนี่ยนะครับ ความเค็มประมาณสัก4นะครับ ประมาณสัก3-4เนี่ยนะครับ เนาะมันใส่ไป 2,000 ลิตรก็จะประมาณนี้นะครับเผลอๆอาจจะ5ด้วยซ้ำนะครับ มันออกเค็มชัดเจนนะครับ ประมาณสัก4-5ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วผมก็จะเอาลูกกุ้งมาปล่อยครับเนี่ยน้ำเนี่ยเย็นแล้วนะครับพอตีเนี่ยน้ำในเนี่ยจะเย็นนะครับ แต่ว่า อย่างข้างนอกในบ่องุ้นมันจะร้อนนะครับ ต่างกันประมาณสัก 2-3 องศาครับในเนี้ยในพื้นเนี่ยเย็นนะครับเดี๋ยวพื้นเนี่ยเย็นนะครับ ผิวน้ำเย็นนะครับ ก็ ผมจะเอากุ้งมาปล่อยเลยนะครับ ในนี้มีกากน้ำปลาด้วยนะครับ ผมสัดกากน้ำปลาไว้ประมาณสัก5จ๋าหรือ10จ๋านู่นเนาะก็กากน้ำปลาอยู่นู่นนะครับ อ่ะก็ ต่อไปก็จะเอา กุ้งมาลงเลยนะครับ ลงน้ำเค็มเรียบร้อยแล้วครับ ก็มา กุ้งอยู่ในรถนะครับ ไปลงกุ้งกับผมเลยเนาะกุ้งอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ นู่นไอ้เจ้าลูกหมา2ตัวผมไปคาบขวดมาไอ้ตัวนู้นคาบขวดมาหนุ่นคาบขวด แล้วไอ้ลูกหมีมันคาบขวดมา นั่น หมีมันคาบขวดมาทำไม นะปุกไอ้ปุก ไอ้ปุกนี่ปุกเนาะ นั่นไอ้หมีคาบขวดมา ขวดมาทำอะไร ไป ไป กุ้งกันนะครับ เนี่ยกุ้งอยู่ในรถนะครับ ในนี้อากาศมันคงที่นะครับในรถเนาะนะครับ ไปอีกสัก100 เมตรนะครับ68 กิโลนะครับ ไปกลับจากบ้านผมไปที่คลองสวนนะครับ ผ่านวัดหลวงพ่อพุทธโสธรเนาะ ข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ ไปกลับก็68 กิโลประมาณนี้นะครับ รถผมวิ่ง12 กิโลลิตรนะครับ วิ่งช้าๆเหมือนเต่ากัดยางอะเนาะวิ่งช้าๆไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ละตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ มันอยู่ในประตูหลังก็ต้องเอาข้างเข้านะครับ ด้านนู้นแบคโคก็ทำบ่ออยู่เนาะนะครับคันเขารั่วนะครับ เนี่ยนะครับคันเขาแคบแล้วมันรั่วเนาะเนี่ยนะครับเขาผ่ากลางหมดนะครับผ่าคันเนี่ยนะครับ อันนี้คือผ่าคันนะครับทุกท่านเนี่ยผ่าคันไปแล้วเนาะเนี่ยนะครับ ผ่าคันคือคันเขามันแคบ 120,000 ตัวนะครับ มานะครับต่อไปเอากุ้งลงนะครับ นี้คือกุ้งขาวนะครับ ตัวใหญ่เนาะเบอร์7นะครับ FC ทุกท่านเห็นนะครับ เป็นเบอร์7ส่วนนี้ กุ้งกำกามนะครับลูกกุ้งกำกามเนาะ ก็สวยทั้งสองอย่าง ผมจะตักถุงแล้วปล่อยไปเลยนะครับ น้ำค่อนข้างเค็ม ความเค็มนะสัก5ได้นะครับความเค็ม น้ำค่อนข้างจะเค็มนะครับ เหลืออีก 4-5 ถุงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ 120,000 ตัวเนาะนะครับ ตอนนี้ประมาณ 3 โมงกว่าๆกับ4 โมงครับนะครับ ประมาณ4 โมงเย็นเนาะนะครับ ก็ เบาลงมาหน่อยนะครับ แรงไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะติดไว้เงี้ยสักคืนหนึ่งก่อนนะครับหมดน้ำมันประมาณสักแกลลอนหนึ่งนะครับ ประมาณสัก2 วันแกลลอนประมาณนี้นะครับ กับคูโบต้านะครับ 2-3 เดือนได้ใช้งานทีนึงนะครับไอ้นี่เนาะถ้าไฟไม่ดับนะครับ นะครับจากเศษถุงนี่นะครับ ยังไม่ได้เก็บเนาะผมปล่อยกุ้งลงไปแล้วเนาะนะครับแล้วก็ อยู่ในกกน้ำเค็มแล้วนะครับในนี้มีน้ำเค็มเนาะน้ำออกจะ <coughs> สีไม่เหมือนข้างนอกนะครับ <coughs> อันนี้ออกจะออกใสๆนะครับดูไอ้มดแดงมันจะลงน้ำเค็ม มันกินน้ำด้วยแดงฮะ เฮ้ย เนี่ยตรงนี้เป็นน้ำเค็มนะครับแล้วก็ ผมจะมาสาดกากน้ำปลาต่อเนาะตีน้ำไว้แล้วนะครับกุ้งอยู่ในบ่อกุ้งอยู่ในกกนี้แล้วครับคือกุ้งกำกามเนี่ย กุ้งพีนะครับคือกุ้งตัวเล็กๆเนาะถ้าเส้นผม FC ทุกท่านเนาะเนี่ย ตรงเนี้ย100,000ตัวแล้วก็กุ้งขาวอีก 20,000 ตัวตอนนี้เนาะกุ้งขาวเป็นแม่นอกด้วยนะครับ แกให้แม่นอกมาเนาะราคา แกคิดแค่4 ตังค์เนาะเท่ากับราคาแม่ไข่นะครับคือแม่ไข่นี่คือเป็นแม่ใช้ในบ้านเราแม่นอกนี่อาจจะมาจาก ต่างประเทศนะครับประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ เฮ้ย มันจะกินหญ้าเนาะทำไร ไหนหันมาดิเฮ้ยหันมาดิ น่ะ ไอ้มดแดง ก็เดี๋ยวผมจะสาดกากน้ำปลาต่อนะครับ สาดกากน้ำปลากล่องนี้ลงน้ำต่อเลยนะครับเนี่ยเนาะ อีกสัก100 กิโลนะครับ สัก100 กิโลนะครับวันนี้นะครับ ตีน้ำไว้แล้วเนาะนะครับ ก็ทำน้ำไว้เพื่อจะปล่อยกุ้งขาวกับการที่อยู่ในกกนะครับออกมา จะขังไว้ในกกสักแป๊บนะครับแล้วผมก็จะปล่อยออกมานะครับ สัก3 วันนะครับ สัก2-3 วันเนาะ กุ้งกำกามรุ่นพี่ก็เริ่มโตบ้างแล้วนะครับ เพราะว่า อากาศมัน เริ่มไม่หนาวนะครับ อากาศเย็นๆก็เริ่มหายไปแล้วเป็นอากาศร้อนก็ปกติแล้วนะครับ ตอนอากาศเย็นๆนี่กุ้งไม่โตนะครับ FC ท่านนะครับ มันไม่กินอาหารเนาะ เหมือนกับ น้ำมันเย็นนะครับ ไปกุ้งกินสัก 400-500 โลนะครับ ที่จะใช้ ปั๊มหางนะครับ ปรับน้ำในกกที่ มีกุ้งอยู่เนาะ จะใช้ปั๊มหางวิทน้ำเข้าสักชั่วโมงหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยมาตักอีกที ให้น้ำวนมาก่อนครับ ให้น้ำวนมาแล้วก็จะมาตักอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ